ความตั้งใจในการทำคลิปนี้ เกิดจากการได้สวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิติดต่อกันมาระยะหนึ่ง และด้วยความที่เป็นคนไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นในเวลาทำงานก็จะเปิด YouTube ฟังไปด้วย ปกติจะเปิดฟังเรื่องการปฏิบัติ และจะนับถือพระปฏิบัติหลายๆท่านเป็นครูบาอาจารย์ ผ่านทางคำสอนของท่าน คำสอนของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ตามที่เราได้ฟังและจับใจความสำคัญได้ก็คือ เรายังหายใจอยู่หรือเปล่า ถ้าหายใจอยู่ เราก็ปฏิบัติได้ การปฏิบัติไม่ใช่การเพ่ง แต่คือการรู้ณขณะนั้นๆ คือการมองดูจิตตัวเอง ระลึกรู้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีเวลา แต่มีลมหายใจ เราก็ปฏิบัติได้ และจากที่เราเคยได้มีโอกาสไปเรียนกรรมฐาน คำสอนของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะจำเป็นประโยคได้ไม่ทั้งหมด แต่พอสรุปใจความสำคัญได้ก็คือ การปฏิบัติไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตา เวลาลืมตา หรือทำกิจกรรมอื่นๆอยู่ เราก็สามารถปฏิบัติได้เช่นกัน จากคำสอนของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่นำมาปฏิบัติแล้วถูกจริตกับเราก็คือ เราไม่ค่อยมีเวลา นอนดึก จะนอนก็ต่อเมื่อง่วงและหาวจนน้ำตาไหล จนรู้สึกว่าฝืนทำงานต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็จะล้มตัวลงนอน เพราะฉะนั้นคำสอนของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เรานำมาปฏิบัติคือ เราไม่มีเวลา แต่เรามีลมหายใจ เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติได้ การปฏิบัติของเราจึงดำเนินไปทุกที่ทุกเวลาที่ระลึกได้ เวลาที่ดีที่สุดในการปฏิบัติก็คือ เวลาขับรถ และเวลาวิ่งออกกำลังกาย เพราะเป็นเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง เราจะระลึกรู้ถึงลมหายใจเข้าออกเสมอ ปกติเราจะวิ่งเพื่อออกกำลังกายตอนเช้า วันละประมาณ 5-7 กิโล และทุกครั้งที่วิ่ง เราจะสวดมนต์ในใจเสมอ โดยน้อมจิตถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระศรีอริยเมตไตร หลวงปู่ดู่ และพระอริยสงฆ์ทุกท่าน โดยเริ่มจากตั้งนะโมสามจบ และสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิตลอดการวิ่ง ก่อนหยุดวิ่งในแต่ละวัน เราจะแผ่เมตตาด้วยทุกครั้ง ก่อนแผ่เมตตาจะน้อมจิตถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระศรีอริยเมตไตร และหลวงปู่ดู่อีกครั้ง เพื่อขอบารมีท่านในการแผ่เมตตา จากการปฏิบัติแบบนี้เรื่อยๆ ในคืนหนึ่งเราได้ฝันว่าเราได้กราบหลวงปู่ทวด ภาพท่านชัดและสง่ามาก ท่านยืนหลังตรงไม่โค้งงอ ตั้งแต่ช่วงไหล่ คอถึงศีรษะของท่าน ละม้ายคล้ายกับรูปปั้นตามสถานที่ต่างๆ ดวงตาของท่านนิ่งและทรงพลังมาก สีจีวรที่ท่านทรงเป็นสีเขียวเข้มอมน้ำตาล แต่จะออกสีเขียวมากกว่าน้ำตาล ท่านยืนอยู่ในกุฏิไม้สีดำเข้ม นั่นคือภาพฝันที่เราได้กราบท่าน หลังจากตื่นขึ้นมา ภาพจำยังชัดมาก และเกิดความสงสัยว่า เราไม่เคยนึกถึงท่าน ทำไมถึงฝันถึงท่านได้ และสีจีวรสีนี้มีจริงหรือเปล่า เพราะเราไม่ค่อยคุ้นกับสีจีวรสีนี้สักเท่าไหร่ ด้วยความที่ติดใจอยู่หลายวัน จึงค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสีจีวรพระ จีวรพระสีนี้มีจริงๆด้วย คือสีเขียวแก่นขนุน สำหรับพระป่าโบราณ พระสายกรรมฐาน จากความที่ไม่เคยศึกษาประวัติ และไม่เคยอ่านเรื่องราวของท่านเลย แต่รับรู้และเคยได้ยินชื่อท่านผ่านตามช่วงวัยต่างๆ และจากความฝันจึงเป็นที่มาของความอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวท่าน และเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาประวัติของท่าน ต้องขอบอกอย่างไม่อายว่า เราเพิ่งรู้จากการพยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวท่าน ว่าท่านเป็นพระที่เกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระคู่บารมีของสมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งก็คือเมื่อ 400 กว่าปีที่แล้ว ประวัติของท่านจึงเป็นตำนาน พร้อมอิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ ซึ่งสำหรับเรา ตำนานของท่านเป็นสิ่งที่เป็นมงคล มีหลักฐานการจดบันทึก ซึ่งคาดว่าเป็นเวลาที่ท่านเกิด มีเรื่องเล่าต่อๆกันมา มีสถูป เจดีย์ วัด ที่มีอายุมากกว่า 300 ปีเป็นหลักฐานการมีอยู่จริงของท่าน ด้วยความตั้งใจที่อยากรู้ว่าท่านคือใคร มีความสำคัญยังไง และท่านทำอะไรไว้บ้าง คงได้มีโอกาสนำมาแบ่งปันให้กับทุกคน เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และคนอื่นๆ ที่ผ่านมาพบและได้รับรู้ สุดท้ายนี้ ลูกขอน้อมจิต กราบสักการะ พระพุทธ พระธรรม พระศรีอริยเมตไตร หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า พระอริยสงฆ์ และครูบาอาจารย์สายกรรมฐานทุกท่าน